ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพชร พูลเจริญภักดีครับวันนี้ ผมมีแขกรับเชิญซึ่ง ไปมาหาสู่พูดคุยกัน มากกว่า 20 ปีร่วม 30 ปีครับ เดี๋ยวขอเชิญผอ.เบิ้มแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ สุภกิจชัยเมืองเลนครับ เป็น
เป็นที่ปรึกษา ในการก่อตั้งสมาคม ของผมเนี่ยนะฮะซึ่ง
ครับ
ทำเรื่อง1รถ EV
ครับ
2เราเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
3ขิงไว้คุยวันหลัง
เครื่องแปรรูปเกษตร
ครับ
อืม
คืออย่างนี้ครับวันนี้ ไปประชุมมานอกรอบเขาก็ถามว่า จุดชาร์จไฟไปถึงไหนรถ EV เป็นยังไง อาจารย์ช่วยรายงานหน่อยได้ว่าพอเบิ้ม
ครับ เรื่องของ สถานการณ์เรื่องของจุดชาร์จไฟเนี่ยตอนเนี้ย ในบ้านเราเนี่ยผู้ผลิตสามารถ
ครับ
ผลิตได้หลายเจ้าแล้วนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันเนี่ย สามารถใช้ภาษาไทย control ได้เลยซึ่งปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากบ้านเรายังไม่มีมาตรฐานในเรื่องของ ตัว แท่นชาร์จครับก็เลย ทำให้ ตลาด สินค้าส่วนใหญ่อะมาจากจีนเป็นหลักซึ่งจีนเขาพัฒนาก่อนเราไปสักพักหนึ่งละเรื่องของรถไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ก็เลย เป็น ทั้งเรื่องของรถทั้งเรื่องของจุดชาร์จเนี่ยเขา บุก ตลาดไทย หนักมากซึ่งจัดงาน ถี่ๆเลยครับเดือนเว้นเดือน
ครับ
จัด อีเวนต์จัด โปรโมชั่นกัน ถี่ๆเลยครับ
ทีเลยที่ผมก็ไปกับผอ.เบิ้มกับอาจารย์นพพรนะฮะเอ่ยนามเพราะว่าไปประชุมมาด้วยกันที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาล แต่เมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์ที่ผอ.เบิ้มพูดนั่นหมายความว่า สินค้าเรามีมาตรฐานมีคุณภาพ แต่สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมยัง
ไม่มี มาตรฐานให้ผู้ผลิตเอาไว้อ้างอิงครับ
ครับคืออย่างนี้นะฮะต้องชี้แจงที่ผอ.เบิ้มท่านพูดเนี่ยคือว่าพวกไอ้สินค้าอื่นที่ผลิตจะมีมอก.เป็นที่ติดอยู่นะฮะแต่ว่าในเรื่องจุดชาร์จไฟเนี่ย
ครับใช่
สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมยังไม่ได้กำหนด
ใช่ครับ
ก็ ทำให้เป็นช่องว่างว่า หลายบริษัทในประเทศไทยก็หรือ ECU ที่ร่วมประชุมกับเราเนี่ย ก็ ยัง อีหลักอีเหลือ ยังไม่กล้าที่จะ ดำเนินการทางด้านการตลาด
ครับ
ก็แปลความว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่จะขอ ความช่วยเหลือว่าที่ รัฐมนตรี กระทรวงอุตสาหกรรมมาท่านเอกนัฏนะฮะท่านเลขาขิงเนี่ยก็คือเรื่อง ทำยังไงจะรีบให้ออกมาตรฐานซึ่งจริงๆเราประชุมที่ตึกบัญชาการ หนึ่งมาเป็นปีจะถึงเป็นปีแล้วครับ
ครับ
ท่านพีก็ได้กรุณาให้ ชุนชื่นชอบภูมิดมเนี่ยประชุมให้ข้อมูล เราก็เดินทางไปสภาไปพบนอกรอบกับประธานอัครเดชคนบ้านโป่งนะครับ ทีนี้ ขณะนี้ ปรากฏว่า รัฐบาลของนายกเศรษฐาก็จะสิ้นสุดไปแล้ว ได้นายกคนใหม่คือนายกอิงวันนี้ ผมเนี่ย กับผอ.เบิ้มวันนี้ไม่ได้มาในนามข้าราชการนะเพราะเป็นวันหยุด เป็นวันอาทิตย์กลับมาจากเลี้ยงเกษียณที่เพชรบุรีก็ต้องมารายงานกับท่าน ก็หมายความว่าต้องขอความ อนุเคราะห์จากนายกอิงด้วย ท่านพีรพันธ์รองนายกกำกับ กระทรวงอุตสาหกรรมและที่สุดเลยท่าน รัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านขิงเอกนัฏเนี่ยนะฮะ
ครับต้อง เร่งกำหนด มาตรฐานในส่วนของ เครื่องชาร์จครับเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตในประเทศ ซึ่ง อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าตอนนี้ จีนบุกหนักจริงๆครับไม่ใช่เฉพาะแท่นชาร์จนะครับสินค้าทุกรายการ
ครับ
คือเราไม่ได้มี มาตรฐานหรือเราไม่ได้มีมาตรการ ปกป้องผู้ผลิตในประเทศครับก็เลย ต้องเร่งกำหนดมาตรฐานนิดนึงครับ
ครับท่านผู้ชมครับ จีน บุกหนักมากเพราะ เรายังไม่มีมาตรฐาน มาอุ้มมาช่วยเหลือมาส่งเสริม
ผู้ผลิตในประเทศ
มาสนับสนุนผู้ผลิตในประเทศเนี่ยผมไปก่อนจะมาพบ
อือฮึ ครับ ครับ
ผมก็ไปซื้อของที่ห้างแห่งหนึ่ง มีจุดชาร์จไฟแล้วครับ
ครับ
แต่ของ จีนหมด นะฮะ ไปวันก่อน ไปร้านอาหารเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาที่สร้างใหม่เขามีจุดชาร์จไฟแล้วไปร้านกาแฟยักษ์
ครับ
มีจุดชาร์จไฟของจีนหมดเลย นั่นแปลความว่าถ้าไทยขืนช้า เสร็จ
เสร็จแน่นอนครับ เพราะ
เหมือนใครครับเหมือนลาวอ่ะผมไปหลวงพระบาง
อือฮึ
เสร็จหมดแล้วครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็
พอแตะเรื่องสินค้าจีนปุ๊บตอนนี้ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับมีเรื่อง เซรามิกจีน
เซรามิกโอ้โหผมกำลังจะพูดเข้าเรื่องเซรามิกเลยครับ
โอ้โห <laughs> นะเซรามิกจีนลุกไทยมากเลยนายกท่านนายกสมาคมเครื่องปั้น ออกหลายรายการเลยครับเพื่อเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ประมาณอาทิตย์หน้านะครับตัว เราเองเนี่ยกำลัง ไปซื้อ สินค้าเซรามิกจีน มาทดสอบว่า มีสารพิษอะไรตกค้างบ้าง
แล้วไปซื้อที่ไหนเนี่ย ไปซื้อที่ไหนท่าน
เขามีขายทั่วไปเลยครับพี่
นี่
ซื้อง่ายขายคล่อง
มีขายทั่วไป
ถูกด้วย ชามตาไก่เหลือ ชามละ5 บาทเนี่ยครับ ตอนนี้กำลังจะเอามาทดสอบว่ามีสารพิษตกค้างไหมมีตะกั่วมีแคดเมียมมีอะไรไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่า
ก็ผู้ผลิตในประเทศเดือดร้อนหนักมาก
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสารปนเปื้อนไหมนะฮะแต่ต้องเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รักษาการนายกพี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ
ครับ
มีขายทั่วไปจริงๆผมไปตลาดนัดแห่งหนึ่งบ้านผมเนี่ยเจอตามตาไก่ฮะ อันนี้ครับแล้วจะเป็นยังไง หลายปีที่ผ่านมาผมจัดแรลลี่ ไปแม่ต๋ำอาจารย์รู้จักแม่ต๋ำไหมเสริมงามเนี่ยครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างแม่ต๋ำเนี่ยครับ
ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่า เราไปช่วยเรื่องออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์เราไปช่วยส่งเสริมเรื่องของ สิ่งทอ
ครับ
อยู่เรื่อยๆครับ
มีสิ่งทอคืออะไรมีผ้าทออย่างนั้นเหรอ
ครับผมครับ
ผ้าพื้นทอในพื้นที่เสริมงาม
ใช่ครับใช่ครับ
หรือในลำปางทั้งหมด
ของเราดูทั้งหมดครับแต่ว่าสำหรับเสริมงามที่เราร่วมกิจกรรมก็มีอยู่ต่อเนื่องครับ ครับ
วันก่อน ผม ไปที่ราชบุรีครับ ก็ปรากฏว่าไปที่สถานที่แห่งหนึ่งก็ใกล้ๆกันเขาบอกว่า กรมส่งเสริม สนับสนุน นี่กรมส่งเสริมนี่ดูถึงราชบุรีเหรอ
ถ้าในส่วนของเซรามิกนี่เราดูทั่วประเทศครับ
ศูนย์เซรามิกลำปางเนี่ยนะ
ครับผมครับ
ดูทั่วประเทศ
ครับ
คือที่ไหนมีเครื่องปั้นดินเผา
ใช่ครับ
ไปดูหมดเลย
ครับ
โอ้โหแล้วมันจะเป็นยังไงในวิบากกรรมเครื่องปั้นดินเผาไทย
ใช่ครับมันอยู่ในขาลงครับตอนเนี้ยทางเราก็ช่วยกันหาทางออกนะครับเราพยายามพัฒนาโครงการทำ Advanced Ceramic ครับ
Advanced Ceramic
ครับซึ่งผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ
ในจังหวัดลำปางตื่นตัวแล้วก็อยากจะทำมากเข้าร่วม โครงการกับเราเยอะมาก
ครับ
ซึ่งตัว Advanced Ceramic เนี่ยสามารถพัฒนาไปทำเป็น Electro Ceramic ไปทำเป็น
ขออนุญาต Electro Ceramic แปลว่าอะไรนะ
ครับ เป็น
ผู้ชมอยากรู้
พวก
Electro Ceramic ครับ
เป็นพวกชิ้นส่วนเซรามิกที่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ ทำจากเซรามิกครับ
อ๋อชิ้นส่วนโอ้โหอันเนี้ยุ่
ครับ และในกล มของเครื่องมือแพทย์ที่ สามารถเอาเซรามิกเข้าไปใช้ได้ยกตัวอย่างอย่างฟันเทียมยกตัวอย่างอย่างข้อเข่าเทียมเนี่ยครับ
ข้อเข่าเทียมเนี่ยนะฮะ
ครับผม
อ๋องั้นแสดงว่า
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็น พวกเซรามิกสำหรับใช้ในงานโครงสร้างครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่คุยกับพี่เอกบ่อยๆก็คือเราจะส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
ครับเราจะเอา เซรามิกมาทำในกลุ่มของ เศรษฐกิจสายมู
จะสายมูนะครับผมนี่สายมูเลยเที่ยวสายมูเลย
ฮะทำ <laughs> ทำพระทำเทพทำอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับครับครับ
ครับครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเอา ผลงานมาโชว์อีกทีครับ
คือผมฟังผอ.เบิ้มในแปลว่า ทิศทางของเซรามิกยังมีความหวังถ้ารัฐช่วยเหลือส่งเสริม
อ่า
ถูกไหมฮะเพราะว่า
ครับ
เมืองไทยเมืองพุทธ และปัจจุบันเนี่ย พอเศรษฐกิจไม่ดีว่ามูมาเลย สายมูมา
อ่า
ครับ ผมเองนี่ เชื่อทั้งเทพทั้งศาสนาพุทธเพราะว่า ศาสนาพุทธสอนให้เราทำดีอะแต่เทพก็บันดาลได้
ครับ
อย่างพระพิฆเนศพระวิษณุ พระวิษณุเป็นเทพประจำกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
นี่ตรงนี้
พระนารายณ์พระวิษณุใช่ครับ
พระนารายณ์หรือพระวิษณุใช่ไหมฮะ
พระนารายณ์ครับใช่
ครับ
องค์พระนารายณ์
อย่างนี้ก็แปลความว่า หนึ่ง เวลานี้ปัญหา ของเซรามิกที่เดี้ยงเนี่ยไม่ใช่ เฉพาะว่าขาลอยแต่ถูก เตะตัดขาต้องพูดความจริงนะฮะท่าน นายกอิง ที่เคารพ ว่าที่ไม่ใช่ว่าที่แล้วโปรดเกล้าแล้วรอถวายสัตย์กับพาครม.ถวายสัตย์และ แถลงนโยบายครับ ผม ไปเสริมงาม เสริมงามเนี่ย มีน้ำพุร้อนไหม หรือน้ำพุธรรมดาหรือน้ำแร่หรืออะไร
แถวแถวนั้นน่าจะมีนะครับใกล้ๆมีครับ
มีใช่ไหมแม่ริมมีไหม
ครับ แม่ริมมีครับ
แม่ริมมีน้ำแร่
ครับ
มีโรงงานน้ำแร่
ครับ
แจ้ซ้อนลำปางมีไหม
มีครับ
อันนี้กรมส่งเสริมก็เข้าไปดู
ครับใช่ครับ
ทีนี้ลำปางนี่ศูนย์หนึ่งดูหรือศูนย์เซรามิกของท่านเนี่ย
ถ้าเป็นในส่วนของอุตสาหกรรม ทั่วไปเนี่ยเป็นศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งดูครับแต่
ครับ อ๋อเป็นศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคหนึ่ง
ครับ แต่ในส่วนของลำปางเนี่ยจะเป็น ศูนย์ พัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ครับ จะมีภารกิจดูเกี่ยวกับพวกวัสดุใหม่ๆ
อ๋อ
จะเป็น จะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเราดูแลทั่วประเทศครับ
อ๋อครับครับครับก็คือ
ครับ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าพวกคนเมืองโอ่งราชบุรี ก็มีความหวัง โดย ศูนย์เซรามิกนี่ก็มาอบรมมาส่งเสริมมาทำตลาดให้ครับ
ใช่ครับ ก็เดือนที่แล้วเราก็มาจัด อบรมเรื่องพุทธศิลป์ที่ราชบุรีเหมือนกันครับ
อ๋อพุทธศิลป์คือศิลปะที่ทำด้วยเซรามิกที่เกี่ยวเนื่องด้วย
อือฮึ ครับ
พระพุทธศาสนานี่นะฮะ
ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเป็น แรงบันดาลใจและก็เป็นสิ่งที่ผมฟังจากผอ.เบิ้ม ที่ถ้าเป็นตอนหนุ่มตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่นะฮะเขาเรียกว่าเด็กในซอยถูกไหมครับพอโตขึ้นก็เป็นคนในซอย ซึ่งคนในซอยนี่ก็ เติบโตในอุตสาหกรรมเยอะนะฮะ
ครับ
ครับก็อันนี้เราก็มีความหวังที่นี้ผมอยากจะสอบถาม
ซอย ซอยตรีมิตร
เอาไว้ก่อนว่า กรณีของพวกสามล้อไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้เพื่อการยุทธในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
อ๋อครับพอดีในปีประมาณปี67ที่ผ่านมาเราพัฒนา รถไฟฟ้า3ล้อเพื่อที่จะเอาไป ให้ น้องๆทหาร ลองทดสอบทดลองใช้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็ อยู่ในช่วงของการ ทดสอบประสิทธิภาพกันอยู่ครับ
ครับ
ครับ คือ จาก ปัญหาที่เรารับทราบมาตอนนี้รถลาดตระเวนที่ใช้อยู่เนี่ยน่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์2ล้อซึ่งมีเสียงดังเนาะแล้วก็มี ไปที่2คนคนขับคนหนึ่งและคนซ้อนคนหนึ่งซึ่งเมื่อประสบเหตุเนี่ย น่าจะ น่าจะ ปฏิบัติการยากลำบากนิดนึงครับไม่สะดวกครับพี่ก็เลยคิดช่วยกันคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นสามล้อน้อง
อื มครับครับ
มีที่หลบน้อง สามล้อไฟฟ้าน้องมีที่หลบน้องมีวิธี มีโอกาสที่ได้ต่อสู้บ้างมีเสียงที่เงียบไม่ใช่เป็นเป้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อครับครับ
รถมีประสิทธิภาพสูงน้องหนีได้น้องสู้ได้อะไรประมาณเนี้ยครับเราครับ
ครับครับ ก็ขอบคุณท่านผอเบิ้มนะคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ครับ
FC ทั้งหลายผมเนี่ย9ปี10ปีที่ผ่านมาหรือนับไป13ปีก็ได้ ผมทำงานเป็นจิตอาสากับกรมคนรักนะผอเบิ้มแล้วก็กสอในกรมส่งเสริม
ครับ
ก็ปรากฏว่าในภาคใต้เนี่ยการซื้อขายผลไม้อะไรยากมากฮะก็ล้นเกล้าสมเด็จพระพันปีหลวงก็ให้ โปรดให้สร้างห้องเย็นไว้ที่หนองจิกนะฮะหน้ากองพลทหารราบ ซึ่งก็จะทำฟีดได้อะไรได้มากมายเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า รถที่ผอ.เบิ้มว่าเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยส่งเสริมชาวสวน ในการเก็บสินค้าทางการเกษตรเพื่อเขาจะได้ มีเศรษฐกิจที่ดีเพราะปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากไม่สามารถนำมาได้
รถไฟฟ้าสำหรับการเกษตรก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าพัฒนามากครับเพราะว่าเรา
ครับ
เป็นเมืองเกษตรนะครับคือการเข้าออกสวนเข้าออกพื้นที่ แปลงเกษตรเนี่ย ถ้ามีอุปกรณ์ช่วยเหลือ ก็จะสะดวกแก่เกษตรกร อีกหลายเท่าเลยครับอย่างยกตัวอย่างเอารถไฟฟ้าสามล้อมาช่วยขนปุ๋ย ช่วยขน ตัวผลผลิตออกจากสวนเนี่ย มันก็จะประหยัดเวลาจะ ช่วยให้มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นครับ
ครับครับวันนี้
ครับ
เป็นวันหยุดนะฮะสบายๆเราคุยกันหลายเรื่องแล้วรถไฟฟ้าก็ดีเรื่องเซรามิกก็ดีทีนี้วันก่อนเราไปวัดล่ามช้างด้วยกันนะ
ครับครับ
ผมวัย60แล้วผอ.เบิ้มยังหนุ่มอยู่ มันเริ่มมีอุปกรณ์การแพทย์มาช่วยแล้วผู้ป่วยติดเตียงอะไรกรมส่งเสริมเป็นไงบ้างเนี่ย01
ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองก็มีโครงการ พัฒนาพวกเครื่องมือแพทย์
ครับ
ซึ่ง เราก็เริ่มต้นจาก เวชศาสตร์ฟื้นฟูเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ
ครับ
เวชศาสตร์ฉุกเฉินร่วมกับสวนดอกนะครับ
อ๋อ
ดูว่า มันมี
สวนดอกคือมหาราชเหรอหรือไม่ใช่อ๋อมหาราช
ใช่ครับมหาราชเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะฮะสวนดอกครับ
ครับ ก็คือก็เข้าไปศึกษาปัญหาว่า ตอนเนี้ย แต่ละภาคส่วนเนี่ย
ครับ
ต้องการใช้ เครื่องมือแพทย์อะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ขาดแคลนอะไรบ้างก็มาช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็ พยายามร่วมกับ ทั้งคณะแพทย์ คณะพยาบาล นักฟื้นฟูว่าอยากได้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเราก็ พยายามหางบประมาณแล้วก็หาผู้ประกอบการมา ร่วมกันพัฒนา ก็ได้อยู่ประมาณสัก20 กว่ารายการครับที่ทาง โรงพยาบาลต้องการใช้นะครับ แล้วก็ ไปถึง ล่ามช้างโมเดลเนี่ยก็คือ
อืม
มันก็ตรงกับโครงการที่เราพัฒนาไว้เยอะแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ย ก็มีผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ต้องดูแลอยู่ที่บ้านเยอะ เห็นที่ล่ามช้างเขามีทั้งเตียงมีทั้งวีลแชร์
ครับ ครับ
มีทั้งอุปกรณ์อื่นๆที่ ผู้ใจบุญนะครับ
ครับ
ใช้แล้วก็ ผู้ใช้ไม่อยู่แล้ว
เอามาหมุนเวียนเอามา ผู้ใช้ไม่อยู่
ผู้ใช้ไม่อยู่แล้วก็เอามาฝากวัดไว้เพื่อ
ครับ
เอาไว้ให้สำหรับคนป่วยที่ยังอยู่แต่ว่าขาดแคลนอุปกรณ์อะไรประมาณนี้ครับก็มีการส่งต่อความห่วงใยความหวังดีกันรุ่นต่อรุ่นซึ่งตอนนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมือเห็นว่าอยู่ที่วัดก็เยอะแล้วก็
ครับ
เท่าที่ทราบมาเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่ไปติดต่อเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เคยผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวังครับ
ของมีตลอด
ครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นมันเบาๆเล่าเรื่องราวต่างๆซึ่งเรา ชื่อสมาคมมูลนิธิก็ขอเวลาอีกประมาณ30วันนะเพราะมันมีหลากหลายที่เราทำกันแล้วก็ล่ามช้างโมเดลเนี่ยผมต้องให้เครดิตกับท่าน พระครูวิตุตกิจจานนท์นะฮะ ตุนนท์ของผมเนี่ยปัจจุบันเป็นตำบลด้วยนะฮะ
ครับ
วันนี้คือ เล่าเรื่องเบาๆก่อนแล้วผมจะพาท่านไปถึงที่วัดล่ามช้าง สองไปพื้นที่หลายจังหวัดตามที่ผอ.เบิ้มเนี่ยไปทำงานมาไม่ว่าจะเป็น แม่ฮ่องสอน ลำปางลำพูนเชียงใหม่รวมทั้งแป้ด้วยนะฮะ
แพร่น่าน
มันมีหลายเรื่องที่เราจะคุยกันอีกแต่วันนี้ก็เอาเวลาตามที่
ครับ ได้ครับ
FC ต้องเรายังค้างหนึ่งเรื่อง
ครับ
ผ้ามอห้อมเมืองน่าน ผ้าพื้นเมืองพะยายกันชงและ ขิงครับ วันนี้ผมพชร พูลเจริญภักดีผอ.เบิ้มนะฮะ รวมพลคนปลูกขิงและคนรักขิงครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ